Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday.
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องแหม่ม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่พี่ เอฟ ซี
ทุกท่านที่ติดตามทางใกล้ทางไกลทางบ้านทางต่างประเทศนะครับ
มีหรือเปล่า
มีเด้
อ๋อมีมีมี
อิสราเอลมีไหม
ไม่เอาไม่ไป ปาเลสไตน์
<laughs> อ้าวโอเค
ช่วงนี้ขยันถ่ายคลิปค่ะ วันนี้มาเจอกับรถใหญ่ๆ ยาวๆหน่อย
อ่า
รถมีรถเอ่อตู้ ห้า เมตรนะคะ คันนี้เป็นฮีโน่
อ่าฮีโน่อะไรน้องแหม่ม
ปีก็อินโนอินเดี๋ยวอ่านผิดอายเขาอีกอ่ะ
อินโนเวเตอร์นะครับ
อินโนเวเตอร์ค่ะ
ซีรีส์สามร้อยแต่คันนี้เป็นหัวใหญ่
หัวใหญ่
อ่าเปรียบเทียบง่ายๆถ้าเป็น Isuzu เนี่ยก็จะคือ NPR นั่นเอง
อ๋อเป็น
อ่าอันนี้เป็นเอ็กซ์
เอ็นพี
แซด ยูเจ็ดสองศูนย์มั้งถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
นะครับเป็นหัวใหญ่เขาเรียกหัวใหญ่เครื่องร้อยห้าสิบแรง
รถหัวใหญ่
นะครับร้อยห้าสิบแรงเทอร์โบ เขามาเร็ว
คอมมันเร็วแล้วนะคะ
นะครับ ตู้สิบบาน
ยาว ห้า เมตร
ห้าเมตรกว้างสองเมตรสองเมตรสามสิบสองเมตรยี่สิบแล้วกันประมาณนั้นนะครับ
อู้ขนาดใหญ่เลย ขนาดจุใจ รถคันนี้ปี ห้าหก ค่ะ
อ่าปีสองพันสิบสาม
ปีห้าหก สองพันสิบสาม
ราคาเท่าไหร่น้องแหม่มคันนี้
คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
โอ้โหราคาเบามากนะครับพี่ๆ
ราคาเบาเหมือนรถเลย
ต้องบอกเลยว่าราคาเบามากนะครับราคานี้ซื้อหัวคัสซียังคุ้มเลยนะครับ
เบาเบา วันนี้เรามา สิบ สิบนะคะ flash sale สิบ สิบ เรามาถ่ายวันที่สิบ
ละ
flash sale เหมือนคนอื่นเขาบ้าง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแล้วเหรอเฮ้ยโป๊ะ
เออ
พี่ไม่พูดเขาก็ไม่รู้นะ
ละสวยสวยคือรถผมก็ทำสีทำอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้
ค่ะ เก็บงานมาค่อนข้างเรียบร้อยแล้ว
รถวิ่งประมาณสามแสนโลได้ รถสภาพเดิมดีนะครับไม่ชนแต่ว่าเราก็เก็บสีมาทั้งคัน
ค่ะ
เรียบร้อยยางเต็มหกเส้นรถพร้อมใช้งานนะครับซื้อหัวคัสซีก็ขายนะ
ยกตู้ออกเอาแต่หัวก็ได้
อ่าแต่ก็ลดนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเอาทั้งตู้ไปเลยก็ห้าแสนเท่าไหร่นะ
ราคานี้เลยห้าแสนเก้า
จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ
ถ้าเครดิตดีใช่ค่ะ
ฟรีดาวฟรีประกัน ฟรีขับส่งฟรีออกรถเลยนะครับ
มาแต่ตัวขับรถกลับบ้านไปได้เลย ถ้าจะมารับเอง
ใช่มาแต่ตัวเครดิตดีๆนะ
เครดิตดีๆพอ
ไม่ใช่มาแต่ตัวกับแบ็คลิสต์ไม่เอานะพี่นะมาแต่ตัวกับแบ็คลิสต์ต้องกลับอย่างเดียวนะ
<laughs> ค่ะ
โอเคนะครับผ่านไปฮีโน่
ฮีโน่
มาอีซูซุเราดีกว่า
มาดูค่ะ
นะครับ
NMR ร้อยสามสิบแรงคันนี้รถปีห้าสาม
อ่าเข้าใหม่
ห้าสาม
อันนี้เพิ่งมาใหม่ใหม่สดสด
เพิ่งมาใหม่ๆเลย
ร้อนร้อนมีคอก
คันนี้เป็นคอกยาวสี่เมตรสามสิบ
อ่าสี่เมตรสามสิบ NMR
ค่ะ
ร้อยสามสิบแรง วิ่งน้อยคันนี้แสนกว่าโล
โอ้
แสนกว่าโลคันนี้แสนกว่าโล
รถ รถ
นี่สภาพดี
ปีขนาดนี้วิ่งน้อยนะรถ
เนี่ยตากล้องมาดูภายในภายในดิ โอเคเลย สวยงามทีเดียวเชียว นะครับ
รายงานกันมั่ว
แอร์เย็นไหมน้องแหม่ม
เย็นกุญแจรถไม่อยู่แต่สตาร์ทโชว์ไม่ได้ไง
รู้ได้ไง นี่ไงจับจากตรงนี้ก็รู้แล้วเย็นไม่เย็นขับมา
เย็นเมื่อกี้หนูเปิดประตูอันนี้เย็นจริง
โอเค
ดูภายในเขาค่อนข้างเรียบร้อยอยู่เลย
ไม่ต้องกลัวครับรถเราแอร์เย็นเพลงเพราะทุกคัน นะครับ
เบาะตึงๆคำพูดพี่หมีเดี๋ยวลืมกัน
มี เอ่อมีมีหมอรำทุกคันนะครับ ไม่เหงาแน่นอนรถผมอะนะครับ
วิทยุใช้งานได้จริงนะคะ
พอได้เปิดหนวกหูกันบ้างอะนะครับ คันนี้
คัน คันนี้ค่ะตั้งขายที่ห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาท
อ่า
คันนี้จะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ฟรีดาวฟรีทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ
ฟรีขับส่งฟรีเช็คระยะฟรีหมด
มาได้เลยคัสซีนี่เดี๋ยวให้ตากล้อง
แต่ อินเสิร์ตเป็น
รูดให้ดู insert ไปนะครับ
ค่ะ
อ่ะผ่านมาสี่เมตรสามสิบคันนี้เมื่อวานคลิปที่แล้วเราขายถ่ายสามเมตรนะ
ใช่
รอบนี้เรามาตัวยาวเลย
มาตัวยาวสี่เมตรสามสิบ
เอ็น เอ็ม อาร์เหมือนกัน
ใช่ค่ะรถคันนี้เป็นรถปีห้าหก
มา
ปีห้าหก
ชัยภูมิ
มาจากอีสาน
ไปขับมาจำได้เลยคันนี้
ขับมาเองเลยขับมาจากชัยภูมิเลยพี่ต้นอ่ะ
ใช่รถสภาพดีนะ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมนาน
เนาะ
บางทีมัน อยู่ผิดเวที นะครับ
ไม่แล้วก็เนื้อคู่ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวเขาก็มามาตามคลิปนี้แหละเรามาถ่ายปุ๊บเดี๋ยว
อ่า ใช่พี่พี่รถเนี่ยเลือกเจ้าของไง
ก็มี มันจอดอยู่ในมุมมืดไม่มีใครเห็นไงรถเลือกเจ้าของ
<laughs> นี่เดิมเลยนะคันนี้ไม่เคยทำสีนะครับ
สีเดิมๆนะคะ
ใช่คันนี้ไม่เคยทำสีนะสวย โหปิ๊งปังเลยอ่ะ
ในคลิปสวยยังไงจริงๆก็สวยแบบนั้น
เนี่ยสองคันรถผมเนี่ย เอ็น เอ็ม คู่เนี้ย แทบจะสวย
สูสีกันเลย
ถ้าในปีเนี่ยแทบจะสวยที่สุดในตลาดเลยเนี่ย นี่ไม่ได้แบบเวอร์นะลองดูได้นะในในปีนะ
ในปีในปี
ในปีที่รถปีเดียวกันเนี่ยผมว่ารถผมไม่แพ้ใครเลยอะ
ค่ะ
สภาพนะสวยงามแบบโอ้โห คัสทรงคัสซีเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยสวยดำเมี่ยมทั้งเส้นนะครับเอามาดูภายในแล้วกล้องเนี่ยมาดูเปิดให้ดู
สวยทุกคันแหละ
งานน้องแหม่มภายใน
โอ้โห
ดีไหม ดูเด
ไม่ต้องบอกประตูล็อก <laughs> ภายในค่อนข้างเรียบร้อยเรียบร้อยหมดแหละ
นะครับพี่พี่ พูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าคุยเอาคุยสักหน่อยก็ได้
ภายในนี่เดิมๆเลยนะคะ
ยังไงพูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าคุย นะครับยังไง เนียนไหม
เนียนปะ
เนียนไหม ยังไงพี่เนียนไหมหกเกียร์นะสี่เมตรสามสิบเนี่ย หกเกียร์ทั้งสองคันแหละ นะ สภาพ สภาพอย่างนี้ไม่ซื้อ
เนี่ยอยากขายคันนี้
เอาคันนี้ก่อนหน่อยเท่าไหร่
อ่า คันนี้ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทเหมือนกันค่ะ
ฟรีไหมฟรีไหม
ฟรี ถ้าเครดิตดีฟรีหมด
ฟรีอะ เดินมากับเครดิตดีๆเดี๋ยวจัดให้เลย
ฟรีดาว ฟรีทุกอย่างฟรีขับส่งฟรีเข้าศูนย์ฟรีเช็คระยะ
ตากล้องถ้าเกิดมึงเดินถอยแล้วล่วงท่อเนี่ยหาตึมเลยนะ
กล้องหล่นก่อนอะหนูว่าไม่หา
<laughs>
กล้องหล่น
อ้าวแม่ม
ค่ะ
เสร็จยังคันนั้นอ่ะ
เสร็จแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
คันนี้ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะค่ะละ
ยาวกี่เมตรคันนี้
สี่เมตรสามสิบเหมือนกัน
โอเค
เขามามาตรฐานเดียวกันวันนี้ถ่าย
คันนี้
คันนี้อยากคันนี้อยากขาย
มาต่อเลย ทำไมอ่ะ
เห็นมันนานแล้วเนี่ยจำทะเบียนมันได้ <laughs> คือมันจอดอยู่ข้างในพี่ไม่ใช่มันไม่สวยอะไรนะแต่เหมือนไปจอดอยู่ข้างในแล้วไม่มีคน
โอ้โหพี่พี่รถปีห้าแปดวิ่งแสน
อืม
แสนหมื่นโล
หนูไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีไม่เตะตาใครเลยเหรอใช่
ไม่เคยทำสีด้วยนะผมจะบอกให้รถเนี่ย สวยแบบ
ก็สวยอะอะอืม
ไม่รู้เลยผมอาจจะดวงไม่ดีกับการขายรถหกล้อก็ได้
จอดนานนิดนึงเนาะ
ใช่ คือ คืออย่างที่บอกอะถ้ามันไม่สวยเนี่ย เราก็จะไม่ว่ามันหรอก
แต่มันสวย
เออแต่คือแปลกคือเขาว่าขายกันโคมโคม เราก็โคมโคมกัน
แล้วราคาเราก็ไม่ได้ทิ้งห่างด้วยนะคะราคาก็ไม่ได้
ที่ห่างหาอะไรถูกกว่าเขาด้วย
เวอร์ อืม ใคร
เขาขายกันโคมโคมเราก็โคมโคมกันฝนหล่นใส่
พี่พี่ที่ พี่พี่ที่เป็นเนื้อคู่ที่หาอยู่มาจับเนี่ยเชียร์อะไรเชียร์คันนี้
ยาวกี่เมตรน้องแหม่มคันนี้
สี่เมตรสามสิบค่ะ
หัวใหญ่ร้อยห้าสิบแรง
หัวใหญ่ใช่
กว้างสองเมตร
โอ้เป็นตู้ด้วยนะน่ะตู้ก็กว้างใช่ค่ะ
กว้างสองเมตรสามสิบ ตู้สวยงามเลยทีเดียว
สวยทั้งคันอ่ะคันนี้เพราะว่ามันจอดอยู่ข้างออฟฟิศไงหนูมองทุกวันเห็นนานแล้ว
เอ้ยย้ายแล้ว
ย้ายแล้วเหรอ
เออ
ย้ายไปไว้อีกฝั่งหนึ่งค่ะมันก็ลูกค้าก็ไม่ค่อยเดินไปเนาะ จำทะเบียนได้มองอ้าวยังอยู่อีกเหรอ
ซื้อที
ซื้อทีค่ะพี่พี่
ซื้อทีพี่ๆถ้าชอบหาอยู่
ในสี่คันเนี้ยคันเนี้ยหนูแนะนำ
หัวคัสซีก็ขาย
ไม่ใช่ ใช่เอาตู้
ไม่เอาตู้ก็ได้ไปทำดัมทำอะไรก็ว่าไป
ราคาลดลงนิดนึง
ใช่ ราคาเท่าไหร่คันนี้
ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทเหมือนกันราคาเหมือนกันเลย
โอ้โห เนี่ยรถสี่คันเท่าไหร่วะเนี่ยสี่คันสองล้าน
ดูราคา สี่คันเงินสองล้านซื้อได้สี่คัน
มีไหมมีไหมแบบโทรมาเฮ้ยสี่คันสองล้านได้ปะวะ
ขายไหมล่ะ
ไม่ขายขาดทุน
ขายไหม สี่คันเหมาสองล้านไม่ขาย
ไม่ขายขาดทุนครับไม่ไม่ไหวครับไม่ไหวครับยอมครับหมอบหมอบหมอบ
ขาดทุน
ถ้าถ้าถ้าสี่คันต่อสองล้านหมอบครับยอมครับไม่ไหว
ดูดิ รถสี่เอาจริงมันสวยทุกคันนะคะแต่หนูว่าอยากจะเชียร์คันนี้
รถผม
ให้กำลังใจมันหน่อยมันน้อยใจให้มันอยู่นาน
รถรถผมสภาพโอเคทุกคันนะครับผมมั่นใจเรื่องคัสซงคัสซีผมมั่นใจมากครับ
ใช่ ค่ะ
มั่นใจว่ารถเราสภาพแบบใช้งานได้เลยอ่ะ
คคัสซีนี่เราเราเป็นการันตีด้วยชื่อเติมออโต้คาร์
แล้ว อ่าการันตีด้วยหน้าน้องแหม่มครับมีปัญหาก็โทรมาด่าแหม่มครับ
<laughs> ไม่ถ้ามาคัสซีไม่ดีแล้วก็ไม่ซื้อตั้งแต่แรกเราไม่มองเลยดีกว่า
โทรมาด่าน้องแหม่มได้เลย อ่า อ่าครับเราเรามีมาตรฐานของเรา
ใช่
นะครับเรายืนอยู่ตรงนี้ด้วย คำว่าเราไม่โกหกแล้วกันถ้าเราโกหกเราจะ
ความตรงไปตรงมาใช่
ยืนอยู่ท่านี้ไม่ได้หรอก
เราจะลืม
อ่าเราเสียงดังเรา โวกเวกโวยวาย
แต่วันนี้เสียงเบาแต่วันนี้ถ่ายคลิปเสียงเบานะเพราะว่าข้างๆก็มีคนถ่ายเหมือนกัน
ชงชาง อ่า เราชงชางเราเงี้ยเราต้องชัดเจนรถเราต้องคุณภาพมาตรฐานเนี่ยตากล้องเดินดูไปเรื่อยๆเป็นไง
ใช่
รถสภาพแบบเนี้ยหาที่ไหนนะครับ
ย้อน คันนี้ห้าเก้าห้านะคะ
อ่า
ห้าเก้าห้าปีห้าแปด
เออ
คันนี้ห้าเก้าห้าเหมือนกันปีห้าหก
อ่า
นะคะ
อ่า ทำงานน่าจ่ายเงินนะ
โอ้ย
อ่าเร็วต่อเด้เฮ้ย
ไม่หรอก เหมือนมีไฟไงไม่ได้ไม่ได้โอ๊ยไม่ได้มาถ่ายนานหรือเปล่า
ต่อต่อ
คันนี้ห้าคันนี้ถูกหน่อยห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาทค่ะปีห้าสาม
แต่สภาพงี้เลยนะคันนี้ ซื้อได้เลยนะขับดีมาก
สวย
ขับดีมาก คันนี้ใครจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวฟรีค่าประกอบการฮะ
น่า
ยังอยู่ในประกอบการเราอยู่ไง
อ๋อคันนี้ยังอยู่ในประกอบการใช่
รถเราเองรถเราเอง
ค่ะ แล้วก็มาที่คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท
รีบซื้อนะ
ชอบคันไหนรีบโทรมาเลยพี่ๆอยากรับโทรศัพท์
พี่พี่รีบซื้อนะ หกล้อผมไม่ค่อยมีนะแต่ก็มีอีกอะแต่ว่าไปก็
มีอีกไหมมีตัวเลือกแบบนี้อีกไหม
มีพี่ก็บอกไม่มีไม่มีกูเห็นเต็มเลยหกล้อมีพี่มีมีรถก็มีหลายหลายแบบหลายสไตล์ครับเดี๋ยวจะพามาถ่ายให้ทุกๆสไตล์จริงๆรถก็กำลังเสร็จจากอู่บ้างอะไรบ้างก็ซ่อมบ้างอะไรบ้างก็หลายๆอย่างครับบางทีเอาไปลองแล้วไม่ผ่านก็ซ่อมก็มี
<laughs> ซ่อม
บางทีเครื่องก็ต้องซ่อมนะครับพูดตรงๆครับขนาดเราว่าเรา เช็คมาแล้วฟังเสียงแล้วว่ามันรถมันโอเคบางทีพอลองขับกันแบบจริงจังแบบวิ่งสักแปดสิบร้อยหนึ่งยาวๆ หลายๆโลเข้าก็ก็บางคันก็มีปัญหาครับพูดตรงๆครับ
ฟังเสียงแล้วแก้ปัญหาดีกว่า ค่ะ
มีปัญหาเราก็ไปจัดการซ่อมซะให้มันเรียบร้อย
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเพราะรถแต่ละคันส่งไกลๆจริงๆครับ
โอ้ ไปกันทีห้าหกร้อยโลเจ็ดร้อยโลทุกคัน
ขนอมอย่างเงี้ยเก้าร้อยโลพี่ก็ซื้อไปไปใส่แมคโครสามตันแปดใส่ได้พอดีเลยเขาส่งรูปมาให้ดูด้วยนะครับสวยเลยนะครับที่คันที่เป็นเทรลเลอร์ที่เป็นเทรลเลอร์ที่ส่งนครนะครับน้องแหม่ม
อ๋อใช่ค่ะ
ก็
ที่เพิ่งไปส่งมา
รถเราส่งทั่วครับเราก็ไปเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะไปส่งหนองบัวลำพูหนึ่งคัน
อีกไม่กี่วันน่ะ น่าจะวันสองวันนี้ต้องไปส่งหนองบัวลำพู
ครับ ก็จะไปส่งหนองบัวลำพูหนึ่งคันนะครับก็ก็อย่างที่บอกครับรถเราส่งไกลจริง
การันตีเรื่องเครื่องอยู่แล้วเพราะเราขับไปส่งเองพังก็พังคามือเราเนี่ยแหละ
ๆอืม รถเราส่งไกล ใช่ครับ
เรารับ
คือตอบไม่ได้ว่าเอ้ยไม่พังแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีครับ
อืม
มันก็มีโอกาสที่มันจะ เสียได้อะไรได้ครับรถ
ค่ะ
แต่ว่า ในระหว่างที่เรายังไม่ได้ส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยรถเป็นไรเนี่ยเรายินดี
ยังไม่ได้ส่งมอบอืม
ยินดีที่จะดูแลให้ทุกอย่างนะครับยินดีที่จะดูแลให้ทุกอย่างแต่
ค่ะ
ไม่ไม่มีพลาดนะ ส่งผ่านตลอดนะครับไม่เคยมีคันไหนที่มัน
ส่วนมากก็ไม่พลาด
มีกึกกักกึกกักเพราะว่าจริงๆเราก่อนจะไปส่งได้เนี่ยเราจริงๆเรา
เราลองขับก่อน
เออเราเราค่อนข้างซีเรียสเรื่อง ไอ้พวกนี้มากเพราะว่า เรา คือเราอยากให้มันเสียในช่วงที่เรากำลังลอง
ค่ะ
หรือว่าถ้ามันจะพังมันควรจะพังตอนนี้เลย
ใช่
จะรู้สึกดีมาก
ใช่
คืออาจจะแย่แหละที่มันพังแต่อย่างน้อยก็ ไม่แย่เหมือนลูกค้าบอกว่าพัง
ใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้คือ ดำเนินธุรกิจแบบนี้จริงๆครับดำเนินธุรกิจด้วยความแบบนี้จริงๆครับ พี่ๆหลายท่านที่มาดูรถหรือเคยซื้อขายกันก็จะทราบดีนะครับและผมดำเนินธุรกิจแบบนี้จริงๆ ผมตั้งใจแบบนี้ พ่อผมสอนมาแบบนี้
พ่อพี่ต้นก็เสียงดังแบบนี้
ครับ
แต่ไม่ได้ดุนะ มีลูกค้าบอกว่าดุ ไม่ดุ แกใจดี
ไม่ดูครับชัดเจนไม่โกง
เอ้ยแต่ว่าแกใจดี
อ่า
แกใจดีแกใจดี
ชัดเจนครับไม่ เสียงดัง
มีลูกค้าหลายคนบอกว่าพ่อพ่อคุณต้นเขาจะบางคนก็กลัวนะ เพราะว่าเห็นแกเสียงดัง
อ่าเขาเงียบๆขรึมๆเขาบางที
ใช่เขาขึม
บางทีคนทำลูกน้องทำงานไม่ถูกใจก็ต้องมีกันบ้างครับเขาบางทีเราอย่างที่บอกครับ
ค่ะ
บางทีเราจริงจัง
ค่ะ
เวลางานเราพลาดเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรา เข้มงวดกันขนาดนี้
ไอ้เรื่องรถมันพลาดมันพลาดมามันใหญ่นะ
นะครับ
มันไม่ใช่เรื่อง
มา คือคือบางทีมันพลาดเนี่ยผมมีนะครับมีเคสหนึ่ง ส่งรถเรียบร้อยแล้ว จากเต็นท์เราก็เกือบร้อยโลเหมือนกัน
อือฮึ
ลืมติดสติกเกอร์สองจุด ผมต้องให้คนของผมกลับไปติดสติกเกอร์นะครับ
ขับรถไป
ถ้าพี่เขาซื้ออยู่พี่เขาน่าจะดูเรา จำได้เลยพี่บอกโหแค่นี้เองไม่ครับ
พี่ผู้หญิงสวย
ใช่สำหรับผมไม่แค่นี้ครับสำหรับผมมันคือแบบเฮ้ยไม่เรียบร้อย
ๆ ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้น รถเนี่ยมีขายหลายๆที่แต่ถ้าจะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์มาตรฐานหรือว่า ชื่นชอบในงานบริการเราชื่นชอบในการเก็บงานเราชื่นชอบในความตรงไปตรงมาของผมหรือทีมงานเนี่ยทุกคนนะครับ ก็เดินทางมาได้เลยเติมมอเตอร์คาร์
ค่ะ
ศรีราชา
ไม่ใช่ศรีราชานนทบุรีค่ะ อยู่บางบัวทองไทรน้อย ไม่ใช่ศรีราชา ไม่ใช่แปดริ้ว
มีที่เดียวพี่พี่
มีที่เดียวค่ะ
บางบัวทองครับ มาได้เลย
สมัย มีถามว่าสมัยก่อนเปิดอยู่ศรีราชาหรือเปล่าค่ะ ที่นี่อยู่ที่นี่มายี่สิบสามสิบปี
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
อยู่นี่นะคะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่บางบัวทองนนทบุรีครับโทรมาได้เลย
เดี๋ยวต้องย้ำทุกคลิปแล้ว เดี๋ยวลูกค้าจะไปศรีราชาอีก
อ่า ครับก็ ก็ไม่อยากให้หลงไป
<laughs> ไกลพี่
นะครับคือหลงไปแล้วมันไม่เจออะไรนะนอกจากไก่ฮูบอล
อาจจะไปเจอเต็นท์อื่นก็ได้
<laughs> อ๋อเหรอไม่รู้
เห็นว่าไปเจอเต็นท์อื่นก็ได้อืม
แต่มีครับมีครับมีลูกค้าบอกว่าพี่พี่มาจำไปแล้วนะต้น
อืม มัดจำก่อนค่ะ
ผมก็งงเลย ว่ามาจำอะไรก็เลยโทรหา หมีว่าใครวางมาจำหมีบอกไม่มี
ไม่มี สรุปว่ามัดจำเต็นท์อื่น
ก็เลย <laughs> ใช่ใช่ใช่
มัดจำเต็นท์อื่น
<laughs> ก็คือ ไม่เกี่ยวกับผมนะผมผมอยู่บางบัวทอง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ค่ะ
นนทบุรีนะครับถ้ามาไม่เจอผมต้องเจอน้องแหม่มไม่เจอน้องแหม่มต้องเจอคุณหมี
ค่ะ เจอพี่หมีทุกวันอยู่แล้ว
จะมีกันอยู่แค่นี้นะครับคนที่แบบรับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
โดยตรงนะครับเราจะไม่มีแบบ เอ้ยผมไปเปิดชื่อนี้เหมือนกันที่เดียวกันแต่ไปขายที่อื่นผมไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ ไม่มี
ถ้าไม่มีแค่นี้ก็คือไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่ผมนะเพราะฉะนั้นซื้อกันได้หมดไม่ว่ากันแต่ว่าผมไม่ได้เกี่ยวด้วยนะ
ใช่
ผมจะ แค่นี้นะที่บางบัวทองต้องมีกัน สามสี่ คนเนี่ยครับที่จะ
ค่ะ
พี่ๆจะเห็นหน้าค่าตาตลอด
ใช่
นะครับประมาณนี้นะน้องแหม่มเนาะ
ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้จะ
รถเราก็
ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันค่ะ
ได้หมดซื้อสดก็
โทรมาสอบถามก่อนได้
ส่งได้เลยรถทุกคันมีเอกสาร
เอกสารครบ
ทุกคันขอดูได้ทุกคันพร้อมโอนทุกคันนะครับขับไปส่งขับไปโอนได้หมดนะครับรถพวกนี้ขับไปโอน
ค่ะ ได้หมด โอนเองหรือให้เราโอนได้เลย
ได้ครับจะให้ขับไปเจอกันที่ขนส่งแล้วโอนก็ได้เดี๋ยวเรา
ได้หมดทุกอย่าง ได้หมด
ตัดการติดสติกเกอร์อะไรให้ถูกต้องตามแบบขนส่งก็ไปได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ประมาณนี้
ฝากด้วยนะคะประมาณนี้
วันนี้วันที่สิบเอ็ด เดือนสิบ สองห้า
หกหก
หกหกนะครับถ้าไปเจอคลิปนี้ ในปีหกแปด
ก็ดูเล่น
ก็
ๆ ไป
เออ <laughs> ถ้ายังอยู่นะ
<laughs> รถ รถคงขายไปแล้ว
ถ้ายังอยู่ก็ โอ้ไม่น่าอยู่หรอกพี่ๆให้ขายเพิ่มเก็บไว้ไหม นะครับ เอาประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้เลยลองดูน้องแม่มีอะไรจะทิ้งท้ายฝากพี่ๆไว้ไหม
ค่ะ ก็ วันนี้จะไม่พูดสรุปไม่พูดเยอะเดี๋ยวพี่ๆรำคาญ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามช่องเหมือนเดิมนะคะ
รำคาญตั้งแต่เราบิดไปบิดมา
เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะ ชื่อช่องรถบรรทุกสี่ล้อสวยๆเหมือนเดิม เดี๋ยวจะมีคลิปมาอัปเดตให้บ่อยๆนะคะ หนูก็จะมาให้บ่อยๆ ถ้าฝนไม่ตก <laughs> ฝากด้วยค่ะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ